ไป หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เนี่ยเดินเนี่ยเริ่ม สามเก้าเก้าแล้ว นะครับสามเก้าขา
เดินมาเกือบสองพันโล
คัดกรองโควิด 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 คัดกรองโควิด
มีจุดคัดกรองโควิดด้วยนะคะ
โอ้ใครเนี่ยหลวงพ่อบ้านเฮานะ จำได้บ่ จำได้จำได้ เป็นบางคน
ค่ะหลังจากหลวงตาบุญชื่นเดินจาริกธุดงค์นะคะ เป็นเวลา เจ็ดสิบแปด วัน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะคะ ถึง วัดบ้านเกิดเมืองนอนแล้วนะคะ บ้านเสาเล้า อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนมนะคะ ท่านพักอยู่ที่สำนักสงฆ์ชั่วคราวนะคะ
อืมมีคนบ้านเฮาบ่ อืม เออได้บารมีแล้ว
ฮอดแล้วครับฮอดแล้วครับ
อืม เอ่อให้หลวงตานั่งนิดหน่อยให้ลูกหลานเช็ด เช็ดเท้า อืม นั่ง หลวงตานั่งให้ลูกหลานเช็ดเท้าหน่อยเอา เอาออกไหมหรือยังยัง บาดปวดบ่ ยังยังโอเคเอาเช็ดเลย ไม่ไม่เปียกมากนะบิดบิดให้แห้งเพราะว่าเท้าอ่าบิดบิดให้แห้ง
ค่ะ ตอนนี้หลวงตานะคะก็จะให้ลูกหลานนะคะได้มีโอกาสเช็ดเท้าล้างเท้าทำความสะอาดให้หลวงตานะคะ หลวงตาได้เดินทางมาถึงบ้านเกิดเมืองนอนแล้วค่ะ
สาธุสาธุ หนึ่งพัน สาธุ
เดี๋ยวก็ยังยังยัง ยังยังไม่ได้ ยังยังนั่งลงก่อน
ได้แล้ว
เทียบอยู่อ่ะ ว่าเรื่องผู้เพชรแห่
นี่ครับกา ที่เป็น ลูกหลานของเพื่อนนำครับ
อ้าวพอแล้ว
ยัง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 
เดี๋ยว
ยังน้ำหอมน้ำหอม
จุ่มตรงนั้นเลยเออ เออจุ่มตรงนั้นเลยเออ บิดเลย ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายหลวงตาบุญซื่นได้กลับมาถึงสำนัก เหมือนกับเวสสันดรท่านออกไปจารึก พานเกิดท่านก็กลับมาวังต่อไปนี้พวกโยมก็นิมนต์ท่านให้พักอยู่ในที่นี้จนเป็นวัดสวยงามเด้อ แล้วขอให้หลวงตามีสุขภาพแข็งแรงเด้อ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อ ขอให้ลูกๆทุกคนโชคดีเด้อ สาธุ คนเด้ เอินสาธุแปลว่ารวย ถึกแล้ว
สาธุสาธุ
ครับนี่ไป ได้ยินแล้ว เป็นเอ่อแหง หลวงตาเพิ่นจะไปกราบพระเพิ่นสิออกนั่งนี่แล้วพวกโยมนั่งเป็นแถว แล้วก็อย่าเว้ากันเสียงดังให้เพื่อนได้เว้าให้โยมฟังสักหน่อยหนึ่งเด้อ อ๋อ
โอ้
มีคนจองไว้อันนี้คนบ่ได้ ต้องมาคนจองไว้
มีคนจองไว้นะเขาเขามีคนจองไว้แล้ว
คนเอามานี่
โอ้แน่นขนาดเนาะครับเนาะ ครับไปได้ดีกว่า อ๋อ
เอาโยมเดี๋ยวก่อนตรงนี้โยม โยมตรงนี้ไปทางโน้นก่อนตรงนี้พอแล้วก่อนอ่าตรงนี้ไปทางโพ้นไปทางโพ้นยกไปทางโพ้น ยกไปทางโน้น
หลวงตาเพิ่นก็สิงงๆคือกันนะคนคือหมาหลายแท้เราก็สิว่าจังซี่
โยม หลวงพ่อบอกเมื่อกี้เองว่าอย่าทำเสียงดังนะ อ่าคุณพยัคฆ์ไหนอยู่ไหนคุณพยัคฆ์มากราบหลวงพ่อก่อนพวกสสมา เราจะได้ไปก่อน คุณพยัคฆ์ไปแล้วเหรอ อ๋อเดี๋ยวเข้ามาลำบากแล้ว เอาโยมประนมมือขึ้นพร้อมกัน มีลำโพงเหรอโอเค เพิ่นว่ารอลำโพงแป๊บหนึ่งเพิ่นว่าครับ เรียกมานี่ อ๋อพยับเชิญตรงนี้สสเกียรติอุดมเชิญด้วยครับสเสียเกียรติอุดมกราบกราบลง ก่อนไป น้องชายท่านนายกทักษิณลากลับก่อนมากราบหลวงพ่อนิมนต์ลงกระหม่อมให้หน่อย อ่า เออสำเร็จทุกเลยอ่ะ หันมานี้หันไปโน่นนะไม้ถ่ายรูปมา สวัสดีทุกคนว่า ญาติโยมทุกคนเวลานี้เราก็ยินดีต้อนรับหลวงตาเรากลับมาวัดเราก็ ว่า ไตรพร้อม อิมินาสกาเรนะ
กาเรนะ ตัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ
อรหังสัมมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ว่านะโมสามจบพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะ วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต ตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามหลวงพ่อ อาจาริเยปมาเดนะ
อาจาริเยปมาเดนะ
ดวารัตตเยนะกตัง
ดวารัตเยนะกตัง
สับบังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมะตุโนพันเต
ขมะตุโนพันเต
อาจาริเยปมาเดนะ
อาจาริเยปมาเดนะ
ดวารัตเยนะกตัง
ดวารัตเยนะกตัง
สับบังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมะตุโนพันเต
ขมะตุโนพันเต
อาจาริเยปมาเด
จาริกธุดงค์ของหลวงตา ปีหกสามเริ่มต้นตั้งแต่บ้านเสาเล้า หมู่ที่สอง ตำบลพลสวรรค์อำเภอพลสวรรค์จังหวัดนครพนม จาริกธุดงค์ไปจังหวัดสกลนครกาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมิ ก็ไปถึงอำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีเขาวกมาแก่งคอยสระบุรีก็ไป อำเภอบ้านนา นครนายก ไปอำเภอบ้านสร้างปราจีนบุรี พนมสารคามสนามไซเขตเกาะจันทร์บ่อทองน้องใหญ่ก็ล่อนไปถึงจันทบุรี เอาวกขึ้นมาอำเภอบ้านขามโป่งน้ำร้อนมาคลองหาดอรัญญประเทศตาพระยาก็ขึ้นมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ อุบลมุกดาหารนครพนม วันนี้เป็นวันสุดท้าย ในการจาริกธุดงค์ของหลวงตาปีนี้ปีหกสามนี้ ได้มาถึงบ้านแล้ว ในระยะเวลาเดินทางใช้เวลาเจ็ดสิบแปดวัน ระยะเดินทาง
หนึ่งพันเก้าร้อย
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ กิโลเฉลี่ยวันละยี่สิบห้ากิโล รวมทั้งหมดเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ กิโลวันนี้เป็นวันสุดท้ายถือว่าเป็น บุญวาสนาบารมีของหลวงตาได้กลับมาถึงบ้านและก็ได้เอาบุญเอากุศลที่มันเกิดขึ้นทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีทางใจก็ดีในการประพฤติในการปฏิบัติของหลวงตานี้ ขอให้ญาติโยมจะมีส่วนร่วมในบุญกุศลอันนี้ หากแม้ว่าท่านมีทุกข์มีส่วนกุศลอันนี้จงไปทำลายสิ่งเหล่านั้นให้ทุเลาเบาบางลงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนด้วยเถิด
อ่าทีนี้ญาติโยมเอามือลงไม่ต้องประนมมือ อ่าหลับตา นี่สำรวมระวังหลวงพ่อเคยไปพูดที่อื่นแล้วให้โยมหลับตาหลวงพ่อก็พูดหลับตาหลวงตาลืมมาโยมหายหมด แสดงว่าพูดยาวมั่ง
โอ้ปู่สำเร็จแล้วเฮ้อลูกสำเร็จนำเลยเด้อ
อืม เออ เออสาธุ
กันไปนอน
เออเออมานอนตั้งหมอกน้ำพันเด้วันเนี้ยนี่
ปู่คะ ขอให้ลูกเจริญในธรรมนะปู่นะ
สาธุ สาธุ ถ้าอยากสำเร็จกับหลวงตาก็บอกมาต่างหมอกด้วยกัน
หลวงตาอันนี้ตามาแต่ธาตุเอาข้าวจีมาเห็ดลงทาน
อยู่กันเหรอ
ธาตุพนม
บ่
ตาม ข้าวจีอาม่าเลย จะเรียบร้อยเบิด
มัด
ปูตั้งแต่ปุ่นหน้าโปอันที่เป็นกระตาหน้าปู
อืม ดังปกปกเลยครับหลวงตา
สาธุสาธุค่ะ ว้ายกระมังใหญ่หนึ่ง
กะละมังใหญ่ค่ะ
โอ้ยดีเนาะ
พอคู่กันอยู่ให้เอาคนละสอง
ยานแซ่บ
คนละสองอัน
แซ่บเนาะ
ยังบ่ได้มันสิบ่คู่กัน ได้เลยครับ
บ่มีตอนนี้ สิกลับแล้วบ่ เพราะว่านี่เหลือจุดที่เพิ่นไปให้เพิ่นเปลี่ยนนะ เดี๋ยวต้องถามลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นลองเบิ่งนะ เออ อยู่ไส
ผ่านมาเห็นลงทานข้าวจีน้ำกัน
อ๋อ มันบ่มีแล้วมันหมดมันบ่พอกันซ้ำมั้ง เดี๋ยวมือกลับมื้อใดเหรอ นี่ก็เพิ่งมาถึงเมื่อคืนเหมือนกัน ตีสอง
กะละมังบักใหญ่ ฮะ ก็ที่โทมันสิเหลือ เบิดแหละ
แต่ถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะส่งมาให้
ให้เอาคนละสอง
นะครับ อนุโมทนาบุญครับ
สิสันอยู่บ่มืออื่นน่ะ
ข้าวจี
เจ้าเขาไปเอาลูกป่วยกันปูสิสัน นี่บ่เจ้าเขา เมื่อเอาลูกป่วย เจ้าเมื่อเอาลูกป่วยกว่าจิทายกว่าจิทอดโอ้ย